ลายปักบนผืนผ้าที่มีความประณีตและงดงาม แสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ของจังหวัดนราธิวาส อย่างนกเงือก สัญลักษณ์ของความสมบูรณ์ที่เห็นอยู่นี้ นับเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักได้อีกด้วย เหมือนความสัมพันธ์ของสมาชิกกลุ่ม วิสาหกิจปักผ้าคลุมผมสตรีบ้านลาเวง อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ที่เริ่มต้นจากการปักผ้าจากความรักความชอบของเจ๊นาติปะมะหิและสู่การต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน จากการมีอาชีพหลักเพียงอย่างเดียว สู่การมีอาชีพเสริม มีรายได้เพิ่มสู่ครัวเรือน
ก็แรกเริ่มก็คือชาวบ้านในชุมชนเป็นสมาชิกศิลปาชีพ ทีนี้ทำให้ชาวบ้านในชุมชนเขามีความถนัดในการปักผ้า ก็เลยได้มารวมกลุ่มกันเอาสมาชิกที่มีความถนัดในการปักมาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อขายแล้วก็ตอนนี้ก็ยังสอนชาวบ้านในชุมชนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกเพื่อต่อยอดให้ชาวบ้านในชุมชนมีอาชีพมีรายได้ แรกเริ่มกลุ่มก็ทำเป็นผ้าคลุมผมสตรีก่อน แต่ว่าทำผ้าคลุมผมสตรีก็เป็นการตอบรับที่ว่าเฉพาะเจาะจงกลุ่ม มุสลิม ทีนี้พอเราทางกลุ่มได้เข้าไปอบรมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและก็เอกชน ก็ได้มีการแนะนำให้ทำผลิตภัณฑ์หลากหลาย เพราะว่างานฝีมือสามารถอยู่ได้บนผลิตภัณฑ์บนผ้าต่างๆได้ แล้วก็เลยมารวมกลุ่มทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างเงี้ยเป็นบนเสื้อบนหมวก บนกระเป๋า บน แมสแล้วก็ปลอกหมอนต่างๆนะแล้วก็ยังมีการทำออเดอร์ของลูกค้าด้วยค่ะ ก็เมื่อก่อนชาวบ้านที่เนี่ยเขาจะประกอบอาชีพกรีดยางอย่างเดียว ช่วงบ่ายก็ไม่ได้ทำอะไรก็นั่งคุยกัน พอเรามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยว่างจากการทำ สวนยางกรีดยางก็ มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างนี้ก็เลยทำให้เขามีอาชีพมีรายได้เลี้ยงครอบครัวได้ค่ะ ปัจจุบันที่จดทะเบียนไว้ก็ 20 คน ที่สมทบตอนนี้ก็ 40 กว่าคนแล้วค่ะ เพราะว่าเขาอยากมีอาชีพมีรายได้ ทางกลุ่มก็ไม่ได้กีดกั้น เพราะว่าใครอยากทำ ทางกลุ่มก็ยินดีสอน แล้วก็ มารวมกลุ่มกันได้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เรียนอยู่ค่ะ แล้วก็ ช่วงหลังๆนี้ก็กลับมาอยู่บ้าน ก็เลยเข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่มผ้าคลุมบ้านเราค่ะ ที่ผ่านมาก็ได้เยอะเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแต่ละแบบไม่เหมือนกัน อยู่ที่เราตั้งใจ ว่าจะทำได้หรือเปล่า พยายามจะทำเรื่อยๆ แล้วก็จะพยายามจะทำแบบอื่นเพื่อต่อยอดค่ะ ก็ถ้าเป็นขนาดตัวเล็กอย่างเงี้ยก็ ประมาณ 2 ชั่วโมง 1 ตัว มีความสุขเพราะว่าโดยส่วนตัวเราแล้วก็ชอบในด้านนี้เหมือนกันค่ะ มีความสุขว่า อาชีพหลักก็ตอนนี้ก็ช่วงเช้าก็กรีดยาง พอกรีดยางเสร็จก็มาปักผ้าค่ะ เป็นรายได้เสริมของเราด้วยค่ะ
ความสุขไม่ได้ไกลจากไหนเลย จากงานที่รัก จากงานที่ชอบ จากความสามัคคีของสมาชิกกลุ่ม และการเปิดโอกาสให้สมาชิกได้เรียนรู้ ต่อยอดให้มีงานมีอาชีพ วันนี้คนในชุมชนไม่ต้องรอรายได้เพียงทางเดียว อย่างการกรีดยางพารา แต่พวกเขาได้มีรายได้จากงานปัก และมีความสุขทุกครั้งที่เห็นฝีมือของตนบนผืนผ้า ความสำเร็จของการสร้างอาชีพ คือสุขทุกครั้งที่ได้ลงมือทำ วันนี้กลุ่มปักผ้าคลุมผมสตรีบ้านลาเวง ประสบความสำเร็จ พร้อมกระจายความสุขความเป็นอยู่ที่ดีให้กับคนในชุมชนแล้ว
ทางกลุ่มก็จะมีเฟซกับป้าลาเวง แล้วก็มีเพจลาวาลาเวง แล้วก็มีไลน์ตามเบอร์โทรนะคะ 0862924972 ค่ะ